นี่นะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเห็นปะ เห็นปะ เห็ดแครอท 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 เยอะ เยอะจริงๆเยอะจนไม่รู้จะเก็บ ไปทำไมเยอะแยะ <laughs> เยอะมากเลย มาเก็บไปขาย นี่เห็นปะ ตรงนี้อีกสองดอก เยอะมากแล้วดอกยังสวยอยู่เลยเพิ่งขึ้น นี่ดอกนี้ ดอกนี้สวย ดอกเห็นไหม ดูสีเขา ถ้าดอกเขายังอ่อนสีเขาจะสดใสมาก มันจะมีคู่แฝดนะ ที่เป็นเห็ดพิษนะ แต่ว่า ถ้าเราตัดไปอ่ะ เขาจะมีน้ำนมไหล ถ้าเป็นเห็ดพิษนะ แต่อันนี้มันไม่มี อันนี้กินได้นะทุกคน เพื่อน อยู่ใต้ใบไม้ ใบไม้ร่วงใส่ทับ ดู
Hasta que no la llenes no te vas.
ดูดอกดูสี สีสวยมาก
Falta.
ดอกใหญ่มากเลย
Si no lo dices,
ดอกใหญ่แต่สวย ยังไม่มีหนอนยังไม่เน่าดู เห็ดแครอทนี่ ก็มีราคานะเพื่อน มีราคานะเขาก็ขายตามท้องตลาดนะ โอ้ โอ้แตกดอกใหญ่มาก ไม่เน่าปะ ที่เดียวเมื่อกี้ ตัดขาให้ดูสิ นี่เห็นไหม ไม่มีหนอนเจาะ
Dobro.
ยังสวยแต่แตกอันนี้แตก ไม่มีหนอนเจาะแบบสดสดมาก สดจากเขา สดสดจากเขานะเพื่อนๆซูเปอร์จากธรรมชาตินะ ซูเปอร์มาร์เก็ตจากธรรมชาติ ดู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  ดูความสด ความสดสีสดสด เห็นปะ เห็นไหมเก็บเมื่อกี้ที่เดียว ที่เดียว ไอ้นี่ตาม ซูเปอร์นะ เต็มซูเปอร์เลยช่วงนี้ <laughs> เห็ดแครอทเต็มซูเปอร์เลยช่วงนี้แต่เห็ดผึ้งไม่เห็นขึ้นซูเปอร์นะทุกคน เห็ดผึ้งนะเขาหาได้ก็ขายให้ร้านอาหารนะ เขาไม่เอาลงเข้าซูเปอร์นะ มาถึงบ้านแล้วเพื่อนๆ ให้ดูเห็ดว่าได้เยอะขนาดไหน นี่ ดูตะกร้าอย่างใหญ่ ได้ล้นเลย ได้ล้นแล้วแถมในถุงอีกต่างหาก ใส่ถุงอีกต่างหากเยอะมากๆเลยเห็ดแครอทเพื่อนๆ เยอะจนเก็บจนหอบ เก็บจนขี้เกียจเก็บอะเอาง่ายๆเลย <laughs> เก็บจนขี้เกียจเก็บ ดอกใหญ่ๆด้วย สวยๆ มันก็มีทั้งสวยทั้งไม่สวยแหละเพื่อนๆ เก็บเห็ดมันก็จะประมาณนี้แหละเนาะ ดอกสวยก็สวย ดอกไม่สวยก็ไม่สวย เอามาใส่รวมกันก็บางทีก็ทับกันก็เละ ก็ประมาณนี้เห็ดแครอทได้ประมาณนี้นะทุกคน เห็นไหม ให้ดูให้ดู ให้ดูได้เยอะมากเลยดอกนี้ใหญ่มาก นี่ดอกนี้ เห็ดเนี่ยมันจะเปราะนะเพื่อนๆโดนก็จะแตก แตกง่าย ก็จะทำความสะอาดเนี่ย ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปเห็ดปีนี้ก็มาแล้วมาแล้ว ชอบก็กดไลค์พี่แดงด้วยนะคะ วันนี้ก็ ขอตัวไปทำความสะอาดก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ